สวัสดีครับผมคิมมาไปนะครับพบกับช่วง King Cat Game นะครับ เราจะมาแคสเกม line rangers EP 2 ของเราเราก็อยู่กับคุณ
พีพี
ครับ เล่นกันเลย เดี๋ยวให้ผม cast เกมมานะครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมจะ cast เกมเฉพาะใน iPad นะครับ ดิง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  ขอโทษนะครับ อิด ขอนับของก่อนนะครับ ไปเริ่มกันเลย เลนี่สามจอมเก่ง เก่งจริงๆ เราจะมาแค่เกม100ด่าน145นะครับ เป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย ปล่อยเพื่อนไปก่อนนะครับ ก็ใช้น้ำแข็งนะครับ ใช้อุกกาบาตนะครับ ใช้อมตะ ชนะชนะชนะ กดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ชนะแล้ว EP 2 ของเรา เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย